หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ การที่เราชอบเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมค่ะ เราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าหัวใจของการเรียนรู้นั้นมันคือการปรับตัวค่ะ ถ้าวันนี้เราได้แต่เรียนรู้พัฒนาแต่ว่าเราไม่ค่อยปรับตัวนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ลึกและรู้จริงได้นะคะ และในการปรับตัวนั้นนะคะ เราก็จะต้องมีอยู่2สิ่งค่ะ ที่เราจะต้องทำนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเปิดใจค่ะ เปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ ศึกษาค้นคว้านะคะ ซึ่งการที่เราอยากที่จะเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรียนนะคะ เพื่อให้ได้รู้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ให้รู้จริงนะคะ รู้ลึกนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ และพอเราได้เรียนรู้แล้วนะคะสำคัญอย่างมากอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเรียนรู้ด้วยการลงมือทำด้วยค่ะ เปิดใจที่จะเรียนรู้ที่จะศึกษา และก็จะต้องเปิดใจที่จะลงมือทำด้วยนะคะ 2 สิ่งที่จะต้องทำในการปรับตัวนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ หลายคนอยากที่จะปรับตัวแต่ว่าพอได้ปรับแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วรู้สึกว่าทำไมมันยุ่งยากจังนะคะ มันก็เลยทำให้เราหยุดการกระทำนั้นค่ะสำคัญที่สุดนะคะ ในวันนี้ถ้าเราอยากที่จะปรับตัวเหมือนกับการที่เราอยากจะไปถึงเส้นชัยหรือว่าเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้นะคะ หลายคนค่ะ ปรับตัวแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะ เพราะมองถึงระยะเวลาที่มันยาวนานมองถึงระยะทางนะคะ ว่ามันทำไมยากจังกว่าที่จะไปถึงในจุดๆนั้นได้นะคะ ถ้าวันนี้เราจะต้องปรับตัวนะคะ เราจะต้องซอยเป้าหมายให้มันเล็กลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่านะคะ ระหว่างการเดินทางนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ง่าย ๆนะคะ และการที่เราปรับตัวเร็ว เราก็จะมีความสุขได้อย่างรวดเร็วค่ะสำคัญอย่างยิ่งนะคะ หัวใจของการเรียนรู้ก็คือคุณจะต้องปรับตัวค่ะ พอปรับตัวแล้วนะคะ เราจะต้องเปิดใจค่ะ เปิดใจเรียนรู้ เปิดใจฝึกฝน เปิดใจลงมือทำนะคะ และสำคัญอย่างยิ่งก็คือ เราจะต้องซอยเป้าหมายของเราให้เล็กลงค่ะ ถ้าเรามองระยะทางนะคะ ที่มันยาวนานนะคะ และบางคนอาจจะมีความรู้สึกถอยนะคะ หรือว่าทดท้อไม่อยากที่จะไปต่อเพราะมีความรู้สึกว่าระยะทางมันยาวไกลใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วจงซอยเป้าหมายของคุณให้เล็กลงค่ะ เพื่อคุณจะได้มีความรู้สึกว่าเป้าหมายแค่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ